สวัสดีครับวันนี้ LBM Shop จะมารีวิวกระเป๋า Chanel นะครับ เป็นรุ่น mini caviar สีดำสวยงามใบนี้นะครับ ด้วยขนาดที่มีความกว้างนะครับประมาณ 7 นิ้วนะครับทำให้จุดเด่นของมันเนี่ยก็คือจะมีความเล็กๆน่ารักนะครับ ด้วยความเป็นมินิเนี่ยก็คือจะสามารถใส่ของจุกจิกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เครื่องสำอางนะครับ กุญแจรถโทรศัพท์มือถือนะครับ หรือว่าเศษตังค์นะครับตั้งแต่200,000นะครับ จริงๆแล้วถ้าซื้อของร้านเรานะครับ ก็คือว่าเหลือเงินอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับ เอามาใส่กระเป๋าหล่อๆสบายๆนะครับ เก๋ๆสวยๆรวยๆครับทีนี้เราจะมาดูกระเป๋าโดยรอบกันนะครับ สวยงามมากนะครับไม่ว่าจะเป็นโลโก้ข้างหน้างานโดยรอบด้วยความที่เป็นคาเวียร์นะครับ ก็คือกระเป๋าเนี่ยจะสามารถดูแลรักษาได้อย่างง่ายนะครับ ไม่ค่อยเป็นรอยขีดข่วนเท่าไหร่นะครับสาวๆที่มีเล็บเนี่ยก็คือใช้ได้อย่างชิวๆไม่มีปัญหา ข้างหลังก็คือจะมีที่ใส่ของเล็กๆนะครับ สามารถใส่บัตรอะไรอย่างนี้ได้เล็กๆนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูงานข้างในกันนิดนึงนะครับ เปิดให้ดู โชว์ นะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับก็คือจะเป็นสีดำนะครับ แต่ความจริงแล้วร้านเราเนี่ยก็คือจะมีทุกสี นะครับไม่ว่าจะเป็นสีไหนเนี่ย รวมทั้งโซ่ด้วยก็จะมีสีเงินนะครับ ถ้าสนใจรุ่นไหนเนี่ยก็สามารถติดต่อได้ทาง inbox นะครับ หรือว่า LINE ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ